จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ไปดีดฝ้ายมาเนาะก็มาเอ็ดล้อมันก่อน อันนี้นะเอ็ดล้อฝ้าย ภาษา เฒ่าแก่โบราณเพิ่นพาเว้าเนาะ ไปอิวอิวไว้แล้วก็เอาไปดีดดีด ดีดอันเดี๋ยวนี้เพิ่นทันสมัยเนาะเพิ่นได้เครื่องดีดมา ไปดีดอยู่บ้านเพิ่นจ้างเป็นกิโลก็มีแพงไปเลยเด้อ กิโลละสามสิบกว่าบาทบอก
สี่สิบ
กิโลสี่สิบโอ้กว่าละหึนละเนาะก็พอดีดอยู่ ดีกว่าหามาเอ็ดต้อยเอ็ดต้อยเอานะก็ได้อยู่ดอกเครื่องมืออันกระโตงกระเตงแนวต่างเก้ากะ แต่มันไม่ไหวคือสมัยนี้เนาะ สมัยนี้เพิ่นได้อัน ลงดีดไฟอีไฟแล้ว กะเฮ้มันคัก ถามว่าคักบ่มันก็มีคักห้าวอันห้าวเอ็ดตะกี้ตะก่อนคืออันผู้เฒ่าผู้แก่ผ้าเอ็ดเนาะกะแสนต่าง มันกะเครื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์เนาะมันกะ อันนั้นกว่าอิวกว่าหลาเฮาอันนี้นะมาเอ็ดแขว หลังจากไปดีดมาก็มาเอ็ดล้อไฟ อัน ที่เข็นเป็นเส้นนะ มันมีทันได้เต็มได้อันนั้น คลิปหน้ายังเอามาบัดเพิ่นเข็นซะก่อน เครื่องมือน่ะได้หมดอยู่ เอาเอามาคือเป็นเส้นนะไปดีดมา จะประมาณนี้เนาะอันนี้เพิ่นว่าเอ็ดล้อไฟ หลังจากที่มันเป็นดอกไฟดอกเผลอเฮามาอันอิวมานั่นแหละเอาไปให้เพิ่นดีดอันนี้นะอันใส่เครื่องทุนแรง ท่านผู้ชมก็นอน <laughs> นอนเฮอกำลังเจอ <laughs> อันนี้อัน
เกิดว่าบ่
มันเป็นบ้าเผลออันนี้ก็ ซุมเฮอกำลังเจอ
ว่ากำลังเจอพันตา
สงนั้นนะยัดยันหมอนเนาะอันนี้เพิ่นอีไฟไว้วางหันละแล้วก็ไปเฮอ
ทำได้เหย
<coughs> เพิ่นดีเธอแล้วอันนี้เอามาเอ็ดล้อแล้วยังเข็นได้เวลาโอกาสแล้วก็ยังเข็นได้เวลาไปเพิ่นเข็นแล้วก็ยังเอาลง ผู้บรรยายนี่เพิ่นไม่ได้เวลา ได้หลานะเป็นอีเป็นหลาได้เมิดเครื่องมือนะ เป็นกี้เป็นเพลอตั้มเป็นเมิด พ่อแม่พาเอ็ดตั้งเก้านะ แต่เดี๋ยวนี้นะ มันไม่ค่อยได้เอ็ดแล้ว
บ่เป็นแต่ท่านผู้ชมนี่แหละ
เออเป็นแต่อันนั้นผู้บรรยาย ค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้ละขอบคุณสวัสดีค่ะ